สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง it ทอล์ค นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าว ไอ ที ที่น่าสนใจให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับข่าว ไอ ที ข่าวแรกไปที่ทางด้านของที่ชาร์จแบตหรือว่า FlashCharge กันก่อนนะครับ ของแบรนด์ iQOO ภายใต้แบรนด์ของ Vivo นั่นเอง ได้เปิดตัว FlashCharge ที่ชื่อว่า Super FlashCharge มีกำลังชาร์จไฟถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์โดย FlashCharge ตัวนี้นะครับ สามารถชาร์จไฟให้กับมือถือ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ เขาเคลมว่าชาร์จเต็มภายใน สิบห้า นาที โดยที่ชาร์จนั้นจะเปิดใช้งานกับมือถือรุ่นต่างๆนะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ ส่วนสมาร์ทโฟนที่จะใช้กับทางด้านของที่ชาร์จตัวนี้ได้นะครับ ก็จะต้องมีระบบระบายความร้อนได้ดีนะครับ เพราะว่าหากเครื่องไม่สามารถระบายความร้อนได้ดีแล้ว อาจจะเกิดความเสียหายกับสมาร์ทโฟนขึ้นได้นะครับ อันนี้ต้องกลับไปเช็คสมาร์ทโฟนอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถรองรับการชาร์จระบบนี้หรือไม่นะครับมาต่อข่าว ไอ ที ข่าวที่สองกันนะครับ กับอีกหนึ่งนวัตกรรมจากค่าย Xiaomi ที่ได้เปิดตัวจักรยานไฟฟ้ารุ่น ninebot ซี สามสิบ ที่ทาง Xiaomi เคลมว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าที่มีราคาถูกมากนะตอนนี้ ราคาเริ่มต้นกันที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท รุ่นนี้นะครับ ทาง Xiaomi ยังให้ข้อมูลอีกว่ามีน้ำหนักเบานะครับ กระทัดรัดและสามารถขับได้ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถขับไกลได้ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรกันเลยทีเดียว แต่ยังไม่วางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ สำหรับ Xiaomi ninebot ซี สามสิบ มาถึงข่าวที่สาม ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะครับ ทาง Apple ก็ได้ออกประกาศเตือนนะครับ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ซัพพอร์ต ดอท แอปเปิล ดอท คอม นะครับ สำหรับผู้ที่ใช้งาน Macbook MacBook Air หรือ MacBook Pro ถึงการปิดโน้ตบุ๊ก โดยระบุว่าหากปิดหรือพับโน้ตบุ๊กโดยที่มีที่ครอบเลนส์กล้องอยู่อาจจะทำให้จอแสดงผลเสียหายได้นะครับ อาจจะส่งผลการเสียหายไปถึงเซ็นเซอร์การตรวจวัดแสงโดยรอบ โดยทาง Apple นะครับ มีคำแนะนำว่าหากหลีกเลี่ยงการใช้ที่คลุมเลนส์ไม่ได้ ให้ปฏิบัติดังนี้ข้อที่หนึ่งเลย ตรวจให้แน่ใจว่ามีที่คลุมเลนส์ไม่หนาไปกว่ากระดาษเครื่องพิมพ์ทั่วไปนะครับ หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร สอง หลีกเลี่ยงการใช้ที่คลุมเลนส์ที่ทำให้เกิดคราบของกาวนั่นเอง สาม นะครับ หากคุณติดตั้งฝาครอบกล้องที่หนาเกินไปเกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ให้ถอดที่คลุมเลนส์ออกก่อน ปิดหรือพับคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับและนี่ก็เป็นข่าวสารไอทีดีๆที่ทางเราได้นำมาฝากกันนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ